สวัสดีค่ะ เจอกับก้อยและซีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สงสัยไม่เอ่ยว่าก้อยมาทำอะไรกันที่นี่ ตอนนี้นะคะก้อยอยู่กันที่ตลาดนัดตลาดน้ำบ้านดอนค่ะ ซึ่งวันนี้ซีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีของเรานะคะ ก็มาร่วมกันจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงค่ะ มาแจกกระทงให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่มาเดินเที่ยวในงานลอยกระทงนะคะ ซึ่งเมื่อตอนเช้านะคะซีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีของเราก็ได้จัดกิจกรรมมอบกระทงให้กับลูกค้านะคะ ที่เข้าไปใช้บริการที่ช็อปของซีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีกันแล้ว ตอนเย็นนะคะ เราก็เลยมาต่อกันที่ตลาดน้ำค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะคะ มาเดินเที่ยวที่ตลาดนัดตลาดน้ำแห่งนี้ค่ะ และเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศดูนะคะ ว่ามีลูกค้าสนใจนะคะ ที่จะรับกระทงและร่วมกิจกรรมกับซีบอร์ดแบนด์มากน้อยกันแค่ไหนค่ะ ไปดูกันค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจที่จะรับกระทงไปลอยฟรีกันในปีนี้นะคะ ก็สามารถเดินเข้ามารับได้นะคะ ที่บูธของซีบอร์ดแบนนะคะ วันนี้เรานำกระทงนะคะ มาแจกให้กับทุกทุกท่านฟรีนะคะ นอกจากมารับกระทงฟรีกันแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาขอติดตั้งอินเทอร์เน็ตได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี เอส แอล ธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นบริการตัวใหม่นะคะไฟเบอร์ออปติกตรงนี้นะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามเรียนกันได้นะคะ
และกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ได้จบสิ้นกันลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะซีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามวิดีโอนี้ค่ะ และพบกับกิจกรรมดีๆ กิจกรรมหน้ากับซีบอร์ดแบนด์สุราษฎร์ธานีใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย